สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ผู้หลงทางในเขาวงกต ดอกเตอร์วิษณุเครืองามนั้นอยู่ดีไม่ว่าดี จะด้วยเหตุจูงใจอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้ต้องตระบัดสัตย์ยอมรับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีให้แก่นายเศรษฐาทวีสิน บางคนว่า ลงจากเรือแปะของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนขึ้นฝั่งไปแล้วโดยสวัสดิภาพ แล้วจู่ๆก็หวนกลับมาลงเรือโจรให้เสียคนในตอนแก่อีก อันที่จริง ปฐมเหตุที่ทำให้ดอกเตอร์วิษณุแจ้งเกิดทางการเมือง จากอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาแล้วย้ายโอนข้ามฟากมาเป็นรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนขึ้นเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในเวลาต่อมา กระทั่งก้าวขึ้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และยาวมาจนถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ก็เพราะรับใช้ใกล้ชิดกับยุทธจักรสีเขียว เริ่มแจ้งเกิดจากรายการสนทนาปัญหาบ้านเมืองในปี สองสี่ หลังเหตุการณ์กบฏเมษาฮาวายหรือกบฏอย่างเติร์ก ที่ผู้ก่อการซึ่งเป็นนายทหารระดับผู้การกรมและผู้บังคับกองพันนำโดยจปรรุ่นเจ็ด โดยมีพันเอกมนูญรูปกระจร เปลี่ยนชื่อเป็นมนูญกฤษต่อมา และพันเอกประจักษ์สว่างจิตเป็นหัวขบวน พยายามก่อรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ไม่ประสบความสำเร็จต้องกลายเป็นกบฏ พลเอกอาทิตย์กำลังเอกซึ่งเวลานั้นเป็นรองแม่ทัพภาคที่สอง ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการปราบกบฏจนสำเร็จ และได้รับปูนบำเหน็จเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งและผู้บัญชาการทหารบกในเวลาต่อมา ด้วยระยะเวลาเพียงหนึ่งปีกับหกเดือน ซึ่งพลเอกอาทิตย์หรือบิ๊กซัน ผู้มากบารมีในพศนั้น คือผู้ริเริ่มให้มีรายการสนทนาปัญหาบ้านเมือง ออกอากาศทุกวันอาทิตย์หลังข่าวภาคค่ำทางช่องห้าและช่องเจ็ด มีดอกเตอร์วิษณุเครืองามเป็นพิธีกร รายการนี้เป็นรายการสนทนาเชิงข่าว ประเภทสนทนาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือประเด็นปัญหาต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้น เพื่อหาทางออกให้แก่บ้านเมือง รวมทั้งสร้างความเข้าใจระหว่างกองทัพกับประชาชน จึงทำให้ดอกเตอร์วิษณุเครืองามฉายประกายแวววาวขึ้นมานับตั้งแต่บัดนั้น และในปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบห้า ยังเคยรักษาการตำแหน่งโฆษกของรัฐบาลพลเอกสุจินดาคราประยูรอีกด้วย ตามปกติในอดีตที่ผ่านมานั้น ทุกรัฐบาล จะต้องมีรองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกฝ่ายกฎหมาย ที่เจนจบครบเครื่อง ซึ่งต้องรอบรู้และมีประสบการณ์เกี่ยวกับกฎหมายมหาชน ตลอดจนกฎหมายกฎกระทรวงคำสั่งและระเบียบ อันเป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละกระทรวงกรมกอง รัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลเอกชาติชายชุนหวัน นายอานันท์ปันยารชุน และพลเอกสุจินดาคราประยูร ได้นายมีชัยฤชุพันธ์เป็นมือกฎหมาย หรือสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธและนายบรรหารศิลปอาชา มีนายโภคินพลกุลเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกฝ่ายกฎหมายเป็นต้น แต่ทั้งหมดที่ว่ามา ก็ไม่มีใครเกินนายมีชัยฤชุพันธ์และดร.วิษณุเครืองาม สองเนติบริกรที่รัฐบาลไหนก็ต้องการได้ตัวมาไว้ใช้งาน สำหรับรัฐบาลเศรษฐาหากนายพิชิตชื่นบานไม่มีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ และเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ดูแลเรื่องกฎหมายให้แก่รัฐบาลต่อไปได้ ก็ถือว่ามือยังไม่ถึง และอาจทำให้รัฐบาลพลาดท่ากลายเป็นปลาตายน้ำตื้นได้ให้ง่ายย่อมมีโอกาสเป็นไปได้สูง พรรคเพื่อไทยที่ชูคำขวัญว่าคิดใหญ่ทำเป็นนั้น เอาเข้าจริงขาดมือกฎหมายที่มีความเจนจบ และการที่ดร.วิษณุเครืองามยอมรับลงเรือโจรด้วย ก็เพราะนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นเป็นเรื่องของบุญคุณต้องตอบแทน เพราะในอดีตนั้น ทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เคยช่วยเหลือครอบครัวเครืองามมาไม่น้อย สามารถยืนยันได้จากหนังสือโลกนี้คือละคร ที่ดร.วิษณุเล่าเป็นบันทึกเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตในวังวนการเมือง การเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี โดยปฏิเสธไม่รับตำแหน่งรองนายกหรือรัฐมนตรีของดร.วิษณุครั้งนี้ อาจจะจบไม่สวย และทำให้เสียคนตอนแก่ เพราะอย่างน้อยก็ทำให้สังคมเกิดข้อกังขา ดังที่ดร.วิษณุชี้แจงว่า ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการยื่นบัญชีทรัพย์สิน ซึ่งการที่ดร.วิษณุไม่อยากยื่นเป็นเพราะมีเงินก้อนโตงอกเพิ่มขึ้นมาใหม่หรืออย่างไร ประเด็นนี้วัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนต่อปปช.ไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ให้สอบสวนดร.วิษณุเครืองามว่าส่อร่ำรวยผิดปกติหรือไม่ ตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกสมัยรัฐบาลทักษิณจนถึงสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ อันสืบเนื่องมาจากดร.วิษณุแจ้งบัญชีทรัพย์สินเมื่อคราวพ้นตำแหน่งไว้ที่ปปช.จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทเศษ ทีนี้ก็ยาวเลย ถ้าหากปปชตรวจสอบพบว่าบัญชีทรัพย์สินของดรวิษณุเครืองาม มีงอกขึ้นมาจริง จะกี่บาทกี่สตางค์ก็แล้วแต่คุกสถานเดียว แต่จะอย่างไรก็ตาม ดังที่ดรวิษณุเครืองามยกคำพระมาตอบผู้สื่อข่าว ถึงกรณีการกลับเข้าสู่แวดวงการเมืองอีกครั้ง หลังเคยประกาศวางมือทางการเมืองว่า สุทธิอสุทธิปัจจตัง นายโย อัญญังวิโสทะเย บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ใจย่อมรู้แก่ตัวเอง โชคดีครับอาจารย์ ขอฝากไว้เป็นข้อคิด คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty